สวัสดีครับ ท่านผู้ชมชาวรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็เดินทางจากกรุงเทพ <coughs> เมื่อคืนนะฮะ กลับถึงสุรินทร์เมื่อเช้านี้นะครับ ก็มาถึงก็ฉลองเลยนะครับพี่น้อง ฝนตกอย่างหนัก พี่น้องท่านใดที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับพี่น้อง ฝนตก แล้วก็สุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีด้วยนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศรอบๆบ้านเลยนะครับ <coughs> นี่คือบรรยากาศที่บ้านของผมเองนะครับ ฝนตกหนักเลยครับพี่น้อง ไปไหนไม่ได้ละมั้งวันเนี้ย บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ตกหนักมากนะครับ นี่คือทองอุไรนะฮะ ต้นทองอุไรผมปลูกไว้เมื่อต้นปีนะครับ โตเร็วมากเลยนะครับ ลงดินเนี่ย <coughs> นี่ก็ฝรั่งกิมจูนะครับ ซื้อมาจากทางเน็ตนะครับ กิ่งตอนนะครับ ฝรั่งกิมจู กิ่งตอน อันนี้มะเฟืองหวานนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน แต่เจ้าของทานไม่เป็นนะครับ เจ้าของทานไม่เป็นเลย โอ้ย ข้าหลวงตายไปต้นหนึ่ง โน่นนะ ต้นข้าหลวงตายไปต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้น้ำจะเยอะหน่อยนะครับพี่น้อง <coughs> อันนู้นต้นน้อยหน่าฝ้ายเกษตร 2นะครับ ซื้อมา 12 ต้น นี่ก็กะเพราแบบบ้านๆเลยนะครับ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะฮะ อันนี้แม่ปลูกไว้เอาไว้ทานเองที่บ้านนะครับ วันนี้หลักๆเลยเราก็จะมาทำแผง โครงแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ฮะ โซลาร์เซลล์ซื้อมาจาก บุรีรัมย์นะครับ3แผงจะมาติดตั้ง บ่อบาดาลนะครับ เนื่องจาก เมื่อก่อนฝนตก ปีนี้นะฮะแล้วมันจะน้ำในบ่อที่รวมมิตรฟาร์มขุดไว้มันจะ แห้งเกือบหมดนะครับก็เลยต้องเจาะบาดาลเสริม นี่นะฮะ น้อยหนาฝ้ายเกษตร2ต้นยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวอีก 2-3 วันนี้ จะเอาไปลงที่สวนนะครับ นี่อันนี้คือเตียงนอนของผมนะครับ ยังไม่ได้ทาสีทำไว้ สั่งเขาทำไว้นานแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูปั๊มนะครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์ submerse ตัวนี้ผมสั่งเป็นของ แดดดีนะครับ นี่ฮะตัวนี้ฮะ ปั๊ม2นิ้วนะครับ submerse 2นิ้ว มีกล่อง control อยู่โน่นนะฮะ กล่อง control แต่ว่าวันนี้คงไม่ได้ประกอบหรอก อันนี้ก็ชุดกล่อง control นะครับ มีชุดกันฟ้าผ่ากล่อง control นะครับแล้วก็ มีตัวปิดฝาบ่อ นี่ฮะ ตัวปิดฝาบ่อ2นิ้ว แล้วก็มี แคมยึด ตัว อยู่ในนี้นะฮะ แคมยึดตัวไอ้แผงโซลาร์เซลล์ นี่ครับ แคมยึดแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยว ตอนทำโครงเสร็จเดี๋ยวเราก็ จะมาประกอบกัน ฝนตกครับพี่น้องไปไหนไม่ได้เลยว่าไงลูก นี่คือลูกสาวหล่า หันหน้ามาก่อนอุ้ยหลบ เดี๋ยวพาไปออกรายการเลย ช้างชนช้าง <coughs> ฝนตกครับพี่น้องไปไหนไม่ได้เลยเอ้ยมิชลินอยู่ไหนเนี่ยโอ้รองเท้าอยู่นี่ตั้งหลายคู่เว้ย ใส่อันนี้แหละมันบานดี สงสัยจะทำอะไรไม่ได้นะ โน่นอันโน้นต้นมะม่วงนู้นนะครับเป็นมะม่วงทองดำนะครับ มะม่วงทองดำ ปลูกไว้ปีนี้เข้าปีที่น่าจะปีที่2หรือปีที่3นี่แหละ ตรงนี้ เดี๋ยวพอมันโตขึ้นเรื่อยๆเราก็จะทอนกิ่งตัว มะม่วงแก้วออกนะครับ ให้มันน้อยลงเราจะขยายตัวนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ <coughs> ตอนนี้เปียกเฉอะแฉะหมดเลยอ้าว นี่คือ <laughs> มอไซค์มรดก พี่ๆน้องๆก็ให้มานะครับ ยังไม่มีปัญญาสตาร์ทให้ติดเลยนะครับ อ่ะอิง อิง อิงจ๋า ลูกอิง จักรยานนี้ไม่บริจาคให้ใครล่ะลูก ไม่ขี่แล้วจักรยานนี้ เดี๋ยวจะเอาไปบริจาคนะครับ เพราะว่าลูกสาวโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ปั่นไม่ได้แล้ว <coughs> โอ้วันนี้ต้องไปซื้ออุปกรณ์เยอะเลยนะครับ ทั้งสายไฟทั้ง จักรยานคู่ใจ อ๋อฝนเริ่มจะหยุดแล้วนะครับพี่น้อง เมื่อวานว่าจะเอาเสื้อกันฝนมาก็ ไม่ได้เอามา หยุดแล้วนะฝน นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้เขาน่าจะละเลงทั้งวันนะครับ <coughs> อันนี้คือ ส้มโอนะครับที่ปลูกไว้ โอ้มันยังไม่นั่นนะ ส้มโอ ที่ ปลูกไว้ทานนะครับสองต้นเนี่ยก็ได้รับทานแล้วนะ อันนี้เนื้อขาวหรือเนื้อแดงลูก อันเนี้ย เนื้อขาวหรือเนื้อแดง ในต้นหมดยัง
น่าจะยัง
ยังเหรอ เอ๊ะมันมีขาวแตงกวากับทองดีนะครับที่ปลูกติดกันสองต้น เดี๋ยวว่างๆเราจะมาปอกดูนะครับ <coughs> บ้านก็รกๆไปหน่อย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  อันนี้ถังสีผมเก็บมาจากกรุงเทพนะครับ ใครให้ผมก็เอามานะครับขอเข้ามั่งอะไรมั่งนะครับเนี่ยเอามา ใช้ ในสวนนะครับ ตอนนี้ในสวนเราก็ยังขาดอีกเยอะนะครับทั้งกระท่อมทั้ง พวกอุปกรณ์ใช้สอยต่างๆ เพราะว่า ลำพังเงินเดือนก็คง ไม่ได้เท่าไหร่นะครับต้องหาอย่างอื่นมาช่วยเสริมสวัสดีครับ ตอนหน้ามันเต้พลิง <laughs> เก้าอี้ประจำตำแหน่งลูกสาว อันนี้ยายอันนี้ของลูกสาว เก้าอี้ประจำตำแหน่ง เอ๊ะ ทำไงถึงจะไปทางโน้นได้เนาะฝนตก เดี๋ยวลองไปดูนะครับพี่น้อง กลัว กล้องจะเปียก กล้องจะเปียก เอ้าลืมใส่รองเท้า กล้องจะเปียก นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศหลังบ้านนะครับ จากกาศหลังบ้านที่ โอ้มาไม่ได้ใส่รองเท้ามา โอ้ยวันนี้ต้องใส่บูทแล้ว อันนู้นเป็นซุ้มไก่ชนของพ่อนะครับ เดี๋ยวเราวันว่างๆ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตรงนู้น ซุ้มไก่ชนนะครับ พ่อเขาเลี้ยงไก่ชนไว้หลายตัว แต่ไม่ถึงกับเยอะ ประมาณสี่ห้าตัว โอ้ ฝนตกนี่แฉะหมดเลย <coughs> ให้พ่อไปส่งไหม แล้วหนูจะปั่นไปทั้งเปียกๆ อย่างนี้เลยบอก สวัสดีกับแม่หน่อยแล้ว สวัสดีก่อน สวัสดีกับแม่หน่อยนะ สวัสดีก่อน แม่ดูอยู่
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อได้ไงเรา กินข้าวยัง เอาขนมไปแจกเพื่อนไหม เอาขนมไปแจกเพื่อนไหม คนละก้อน คนละก้อนไง เนี่ย <coughs> ยายยังไม่ได้ทำกับข้าว ไม่มีมั้ง
กินข้าวกับผมก็ได้นะ
กินดิ แต่พ่อไม่หิวอ่ะ
ถามว่าหนูข้าวไหม
ฮะ ว่า เอ้ยแม่ ใส่ ฮอร์เมนตีนี่ ฮอร์ แผลลอตอนนี้ นี่ครับ พริกกะเหรี่ยง มัน โอ้ ก่อนเคยเจ๊ จิบตี พริกกะเหรี่ยง อันนั้นผักชายา โอ้ แม่ตรุยท่มลงเนาะ ลวก ก็ได้ เวียมได้ บอสงอรยูรุยพอยจ้ะ <coughs> อ๋อ นี่เดิงเงือบ ก็ได้เงือบ ปะตึงนะปีเด้ง มาได้แม่โกรย អុយ គេកាត់អ៊ីលឺក៏បាន វាផ្លែមិនជឹប
ផ្លែមួយក៏មានតែសាច់មឿនមានស្ងួត
ផ្លែថ្មីអញ្ចឹងហើយ អានេះគេដាំដើមត កាប់ចោលមួយទៅចុះ វាមានពីដើមទៅនេះគ្នានោះ កាកពោះនោះ โอ้ ผักชีฝรั่งครับ สวยมากเลยทางนู้น น้องอิง อิง น่ากิน อิง อยู่ไหนลูก <coughs> อิง เอาจานไปใส่เนื้อมา เนื้อสุกแล้วลูก มีอะไรมั่งเนาะ กระเป๋าหนู โอ้ เด็ก ป.4 กระเป๋าหนักอึ้งเลยกระเป๋าหนู ไปไปไป เอาแมสใส่กระเป๋าไว้ก่อน นี่ โอ้ นี่เกือบเท่าพ่อเลยนะเนี่ย
อะไร พ่อหยุดอัดยัง
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่อยากออกกล้อง ตัดตรงที่หนูออกกล้องเลย
ไปเอาไปจับตา เอาไป
อยู่ไหน
โอ้ ให้ในคลัง គេអ្នកចោះបណ្ដានគេមានចាស់ទៅរឿយៗម៉ែ ช่วงนี้มันចាស់ទៅដេកភ្លៀងចេះ
เนี่ยอัดอยู่ใช่ไหม
ประมาณสัก 20 นาทีเลย เอ้ย ไอ้กูវាស្ងួតអីមែននោះត្រោះ
หนูไปอีกแล้วนะหนู
<coughs> អានោះបានកូនមែនទេម៉ែ កូនអូយូនណា เปิ้นមានលីកូនบ่ ឬវា โพสต์មកនឹង Facebook ថា លីកលឿនលឿនเด้อ កូនเอาไปกินโรงพยาบาลอยู่ เปิ้นគេเพิ่มบ่ វាមិនគួយមក វានៅផ្ទះឡនហើយ โอ้ย ครับนี่คือบรรยากาศหลังบ้าน รอบบ้าน หน้าบ้านหมดเลยนะครับ <coughs> นี่คือไก่ชนนะครับ ของที่บ้านนะครับ คุณพ่อแกเลี้ยงไว้หลายตัวนะครับ อ้าว พอหน้ามี
มีเล่นหนึ่งตัวจ้า
กี่พวงให้
พวงแกที่พวงแก
<laughs>
เนียน วันนี้ปวดตะพวงปลา
นี่ก็ได้จึงจ้ะ
ปวดจึง
นมมันตู อีน้องฟัง อ๋อ
จนผมครับ
เซอร์ไหมกัน ไอ้กู
งูด แล้วลวกโคนอยู่เต็มขโมย ลวก เพิ่มจะตาย จะดับเลย
นี่
วันนี้
ไก่แจ้ <coughs> រស់បបទៀននោះគេដាំទុរេន
มันสมมติว่า
រស់បបថារស់ទៅនេះ
บางอย่างเรียน
ต้องได้กุ មូលលៃឡើង
ปูน ก็พอ
វានៅកន្លងនេះ
កន្លង
ហើយដោះអានោះ ដាក់ទៅចារប៊ី ត្រកក្បាលវា
ปีนก่อน បាទយកកាប់ជាប់
อันนาเวีย
ឃើញមួយ
โอ้หนุ่มมอย
នេះនងណោត្រូវពីណោ
จับขังนังนอกบ่
នេះបានធ្វើទ្រុងចាប់ឲ្យយកទៅលេងទីផ្ទះម៉ែ
<coughs>
បានធ្វើ
ไอ้จักกี เนี่ยออยหมูคนเวีย งบหมด
ពួងเราต้องเปิดพวงទៅណាទៅណាต้อง អូរអេយកមកលេងនោះលេងបានលេងទៀតមួយ
<coughs> โอ้ย แฉะหยุดแล้วนะครับพี่น้อง ฝนหยุดตกแล้ว นี่คือมะม่วงทองดำนะครับ ทองดำ ยังไม่มีลูกนะครับ วันนี้ว่าจะสะสางตรงนี้ให้สะอาดไปเลย ต้นแก้วมังกร <coughs> ครับ รวมมิตรฟาร์มก็ได้นำเสนอบรรยากาศรอบบ้าน ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอขวาว บ้านโชคหมู่ 4นะครับ ขอจบ การถ่ายทอด เพียงเท่านี้นะครับกราบขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ